ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราอยู่กันที่ Cha-am นะครับ เดี๋ยวพาไปกินร้านอาหารอร่อย เป็นร้านอาหารที่ขายของทะเลไม่แพงด้วยนะครับ แล้วก็ชื่อดังมากของชายหาด Cha-am เลยครับ อยู่ห่างจากตัวหาด Cha-am ประมาณสักกิโล เศษๆนะครับ ก็ชื่อว่าร้านครัวป้าเฉลียวนะครับ นี่ครับบรรยากาศในร้านนะฮะ ก็ตอนนี้จะเป็นโซนที่นั่ง ด้านนอกนะฮะ แล้วก็จะมีโซนที่เป็นห้องแอร์ด้วยนะ อยู่ด้านด้านนู้นนะฮะ ที่เป็นห้องกระจกเดินตรงไปนะครับ ร้านนี้จะ สร้างอยู่บน เหมือนกับ น้ำอะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำของเขาเองนะครับ แล้วก็ที่นี่เนี่ย นี่เป็นบรรยากาศในห้องแอร์นะครับ ที่นี่เนี่ยเขาจะมีเหมือนกับขายส่งพวกอาหารทะเลด้วยนะฮะ นี่ก็จะเป็นร้านในห้องแอร์นะครับ ก็บริการค่อนข้างดีครับ อาหารทำไวด้วยนะฮะ รอไม่นาน แล้วก็อร่อยด้วย นี่ก็เป็นเมนูนะครับของร้าน เท่าที่สังเกตราคาดูก็ ไม่ได้แพงอะไรนะครับ ราคาถือว่าปกติมากเลย ดูจากเมนู แต่ว่าอาหารทะเลเนี่ย ถ้าแบบพวกกุ้งเผาปลาหมึกเผาอะไรเงี้ย เขาจะ ขายตามราคาน้ำหนักนะครับ ก็แต่ถ้าอาหารเป็นจานเนี่ย เขาจะมีราคาฟิกอยู่แล้ว อันนี้ผมเปิด เมนูให้ดูนะฮะ นี่ครับ ครัวป้าเฉลียวเปิด สิบโมงถึง สามทุ่มนะครับ โทรมาสำรองโต๊ะได้ ร้านอาหารเขาโต๊ะเยอะมาก อาหารแนะนำครับ อันนี้ต้มยำเห็ดโคน อยู่นั่งอยู่ในร้านนี่เขามีเสียงตามสายมาแนะนำเลยนะ นี่ครับ ราคาอาหาร หนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย นะครับ เนี่ยตรงนี้มีลำโพงนะฮะ บางช่วงเวลาเขาจะมีการแนะนำด้วย อย่างปูนึ่งปูอะไรเงี้ยนะครับ เขาบอกถามราคาก่อนนะฮะ แต่ที่นี่รับรองครับราคาไม่แพงมาก อย่างบางจานนี่อาหารทะเลก็แค่ สองร้อย ถึง สามร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ต่อจานนี่ จานนี้ปูผัดผงกะหรี่ก็ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ราคาทั่วไปนะครับ กุ้งอบวุ้นเส้น สองร้อยห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ กุ้งเผาก็ถามราคาก่อนนะครับ แล้วเขาจะคิดตามน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวให้ดูอาหารครับ แต่ขอเป็นภาพนิ่งนะครับ พอดีภาพวิดีโอลืมถ่ายครับ มัวแต่กินครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของอาหารที่เรา สั่งมากินกันนะครับ อาหารที่นี่หน้าตาดีทุกอันครับ น่ากินมาก อร่อยด้วยนะครับ แนะนำเลยใครมา Cha-am นะครับ ต้องไม่พลาดนะครับ ครัวป้าเฉลียว